สวัสดีครับพบกับผม Ton mee channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ม่อนพญานาคราชนะครับ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มากับญาติๆเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นชุดเดิมเจ้าเดิมจากที่ไปส่งหลานเรียน วันนี้เขามีงานกันนะฮะไม่รู้ว่าไม่แน่ใจนะครับว่างานอะไร มีไทยใหญ่มากันเยอะเลยนะครับ มีไทยใหญ่มากันเต็มเลย อ๋อสวยงามนะครับ
ยืน
มีพระเยอะเลย ก็ละ บรรยากาศภายในวัดก็ร่มรื่นดีนะครับมี การฉีดพ่นละอองน้ำด้วย โอ้มีปลาครับด้วย
เนี่ย
สัมภาษณ์หน้าตู้ด้วย
มือสัมผัส
อ้าว
อันนี้
นะ นาตูนะครับ นาตูเป็นญาติกัน
ก่อนที่ ไหน
ญาติกันกับผมและญาติกันกับ น้าผม เป็นบรรดาญาติกัน ฮะ ปุ่น นั่นล่ะ สังภาพก็ธรรมดา ละละละ แคม นาตูเรียกถ่ายรูปแล้วนะเดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน ถ่ายกันแล้วตู้
ฮะ
ถ่ายละอ๋อถ่ายได้เนี่ย
ก็ได้ก็แคมเหนือนะแคมเนาะ
อ๋อโอเคแกม
แม่หอไทยแม่หอไทยฮะ
อ๋อ ครับสำหรับส่วนนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของวัดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโซนคาเฟ่มั้งครับ นาคา คาเฟ่นะครับ อ๋อมีกรอบด้วย โซนคาเฟ่นะครับ สวยงามไป เดี๋ยวขึ้นมาดู โซนคาเฟ่ดีกว่านะครับ สวยงาม โซนคาเฟ่นะ ไม่เข้าไปดีกว่า เพราะว่า รองเท้าเราเปื้อนนะครับ สวยงาม นาคานาคี อ๋อหอพระไตรปิฎก วิหาร ธรรมยานราชรถ โอ้ สวยนะครับ มีพระอุปคุตนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านหน้า แล้วมีพระสังกัจจายนะครับ อยู่ด้านหน้าอีกทีหนึ่ง
เพื่อขอพรกับท่าน หากญาติโยมต้องการที่จะมีชื่อเสียง มีเกียรติยศที่กังวานไกล มีอำนาจวาสนาสูงส่ง คุณโยมสามารถที่จะบูชากระดิ่งมหามงคล
โอ้โห
ซึ่งกระดิ่งนี้ชุดเล็กบูชา
ลื่นนะครับผมไม่ขึ้นไปละ
109 บาท
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะครับ
ชุดใหญ่บูชา 199 บาท เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านติดลงบนกระดิ่งนี้นำไปถวายสักการะบูชาองค์ปู่ศรีสุโธ
โอ้
ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจวาสนาบุญบารมีของคุณโยมก็จะสูงส่งกึกก้องกังวานไกลไปทั่วสารทิศไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนเคารพนบนอบนับถือ
โอ้แดดเริ่มออกแล้วนะครับ
ส่วนเทียนพญานาคราชมหาเศรษฐีหมื่นล้านพลิกฟ้าพลิกดิน เทียนนี้คุณโยมสามารถรับบุญเป็นเจ้าภาพเล่มละ
อะไรแวบๆ
79 บาท คุณโยมบูชาสีตามประจำวันเกิดของคุณโยมนำไปจุดถวายแก่องค์ปู่ศรีสุโธ
ใครเขียนให้นั่นน่ะ เอาละครับตอนนี้เรามารีวิวโซนห้องน้ำบ้าง อ๋อห้องน้ำมันสวยงามพอต้องรีวิวกัน เป็นไงบ้างครับ หลังจากการใช้ห้องน้ำ <laughs> สุดยอด โอ้สวยนะครับห้องน้ำ เนี่ยเป็นไง อย่างเจ๋ง อ่างล้างมือ ดูภายในห้องน้ำนะครับ ดูสิ รู้สึกว่าจะ open air ไปหน่อย <laughs> แต่ก็น่าใช้บริการนะครับ อ๋อมีดนตรีบรรเลงด้วย สุดยอด สำหรับภารกิจนี้นะครับ ก็คือ นำ พระพุทธรูป กับแม่ฮ่องสอนนะครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น้าตู้แต่เอากรอบไว้กันแล้วก็
เจ้าก็รู้น้ำมนต์เนาะ
น้ำมนต์
จ้องน้ำมนต์
อ๋อ
แต่เอามือไว้จ้องกลางก่อน มือไว้จ้องกลาง
น้าตู้จะเอาไป
ถวาย
ประดิษฐาน
วัดน้ำมนต์
ถวาย ณวัดนามนนะครับ
ครับ อันเตียนพรรษา
พร้อมเทียนพรรษานะครับ เปิดแต่เข้าหวานนะหรอ
อ๋อ ก่อนเข้าหวานนะฮะ
อ๋อ ก่อนจะเข้าพรรษานะครับ
อ๋อ ใช่ปะเนี่ย ใช่
ใช่ปะเนี่ย อ๋อ ครับ หากท่านใดมีจิตศรัทธาก็
เอา นี่ไหนเนาะ
ไปได้นะครับ ไปเที่ยวได้ ที่วัดนามนนะครับ
39 นิ้วอยู่ 36 ใช่ 36 อ่ะ
อ๋อ
นั่นนี่ ในใจอยู่ ขนาดก่อนเลย ก่อนวัน
เลยก่อวัน
อ๋อ
ตุ๊น้องเขาได้เอากว่าฮะ เลยก่อวันนะฮะ ตุ๊น้องได้เอากว่าลอยก่อวันเนี่ยฮะ
Yes sir.
ไอ้ยะ Yes sir.
มี ก็เลย ใครโฮมอย่างถ่ายอย่างนั้น
วิดีโอ
วิดีโออย่าง ยูทูบ
ช่อง
ยูทูบว่าเนี่ย
ช่อง YouTube
ไอ้ยาเนี่ยก็เด็ก YouTube อย่างนั้นแหละ <laughs> แล้วมีเผื่อใครเนี่ย
ฮะ
ติดขึ้นวันที่ 2 น่ะ
จะ
แต่ว่าเผื่อใคร
ขึ้นกว่าวันที่ 2 ลอยก่อวันเนี่ยเนาะ
วันที่ 2 ลอยก่อวัน
วันที่ 2 ลอยก่อวัน
ใครหลู่มาม่า ปลากระป๋อง น้ำมันจะไหน เตเมอหลู่ตีจอง เตเมอหลู่หลวนโฮงเฮียน
อ๋อ เจ้าก่อนเหรอ ถวายตี้วัดจ้องก๋าง กันเหรอ
ตี้วัดป่าเปา
อ๋อ วัดป่าเปา
จะขึ้นมือวันเนี้ย วันที่ 2 ไง
วันที่ 2 อ๋อ ตุ๊น้องเดี๋ยวนอนเจียงใหม่อยู่น่ะ ช่วงเนี้ย
อยู่เจียงใหม่อยู่ มีเจียงใหม่
โอเค กำเตแชร์ลิงก์กับแม่งตุ๊น้อง
โอเค ได้กัน
แม่งตุ๊น้องแชร์กับทางกำนะ โอเคครับผม องค์นี้ไปดอยก่อวันนะครับ รัฐฉาน ส่วนองค์นั้นไปนามน รัฐฉานเช่นกันนะครับ ครับ สำหรับภารกิจวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Ton mee channel ของเราด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ